สลัดโรลเฮ็ดกินเองครับมื้อนี้ เข้ามาใกล้เห็นบ่นี่
โอ้ย มันติดกัน
น้ำจิ้มทำเองครับผม อื้อหือ โอ้ย แมงวันลงซ้ำ
โอ้ย
เอาเลยนะ
บ่
เอาคำใหญ่ๆ ครับผม ไม่เป็นไร กินต่อ ผัก อร่อย แครอท อันนี้คำใหญ่โพด
อะไรแมงวันยังเป็นหยัง
แหงมัน ทุกอย่างต้องมีแมงวันของสดๆ มาครับ นี่ คุณหมอบอกว่าต้องเคี้ยว เคี้ยวสองข้าง ฟันจะได้เสมอกัน เวลาเคี้ยวอาหารให้เคี้ยวสองข้าง อร่อย อร่อย น้ำจิ้มรสเด็ดของเรา มา
เอ๊ะ
ยังไม่พูดสุดๆ คุณหมอบอกว่าเคี้ยวสองข้าง ฟันจะได้เสมอกันสวยๆ ชัดไหม เสียงชัดไหม
เออ
มา เริ่มจะอิ่มแล้ว คำสุดท้าย ต้องกินหลังอาหารมันเลยอิ่ม อิ่มของเรา อร่อย อร่อย จ้ำ จ้ำ คุยคำเดียวเข้าปากเลย
คุย
มา โอ้ ย้อยหยดๆ เลย
โอ้ย
กินคนเดียวหมด แต่ไม่กิน ต้องไว้กิน ต้องไว้กินพรุ่งนี้ด้วย กินเย็นนี้ด้วย กี่นาทีแล้ว
พอแล้ว
เอา